นิทรรศการในมณฑลเหอหนานจัดแสดงเรื่องราวการเดินทาง 14 ปีของขงจื๊อในการแสวงหาและเผยแพร่ปรัชญา นิทรรศการที่จัดแสดงเรื่องราวการเดินทาง 14 ปีของขงจื๊อ นักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่แห่งจีนโบราณ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการแสวงหาความรู้และการเผยแพร่ปัญญาของท่าน กำลังจัดแสดงอยู่ที่เมืองเจิ้งโจวทางตอนกลางของประเทศจีน โดยได้จัดแสดงโบราณวัตถุล้ำค่าประมาณ 197 ชิ้น นิทรรศการนี้มีชื่อว่า การเดินทางเพื่อการบำเพ็ญเพียร การเดินทางของขงจื๊อ โดยปัจจุบันได้จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ประจำมณฑลเหอหนาน โดยได้รวบรวมโบราณวัตถุทางวัฒนธรรมล้ำค่า จากพิพิธภัณฑ์ 28 แห่งทั่วประเทศจีน นิทรรศการแห่งนี้ได้แตกต่างจากการเล่าเรื่องราวลำดับตามเวลาแบบดั้งเดิม โดยใช้โบราณวัตถุเพื่อแสดงเส้นทางทางภูมิศาสตร์ และการแสวงหาทางจิตวิญญาณของการเดินทางของขงจื๊อ ทีมภัณฑารักษ์ได้คัดสรรเครื่องสำริด หยก งานเขียนพู่กัน ภาพวาด และเครื่องปั้นดินเผาจากยุคชุนชิว หรือตั้งแต่ประมาณ 770 ปีก่อนคริสตกาล ถึง 221 ปีก่อนคริสตกาล อย่างพิถีพิถัน และใช้เทคโนโลยีมัลติมีเดียในการจำลองฉากคลาสสิกจากการเดินทางของขงจื๊อ อย่างไรก็ตาม โบราณวัตถุหลายชิ้นในนิทรรศการได้แสดงให้เห็นถึงร่องรอยการเดินทางของขงจื๊อได้อย่างชัดเจน